โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP เนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับหน้าใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของเรื่องตู้ EVO กันนะครับซึ่งตู้ EVO เนี่ยก็จะเปลี่ยนในอีกกี่วันเอ่ยขออนุญาตดูสักครู่นะครับผมนะตู้ EVO จะเปลี่ยนในอีก8 วันนะครับผม8 วันเลยเนาะตอนนี้ก็เป็นตัว Groza EVO อยู่ซึ่งชุดเซ็ตที่มาคู่กับปืน EVO ในรอบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาในตู้ EVO นะครับแต่มันก็มาในเซ็ตของกิจกรรม Squad Beat นั่นเองซึ่งเราก็น่าจะสะสมเซตกันครบแล้วทั้งหมด4เซตแล้วก็สกินปืน4สกินนั่นเองนะครับผมสำหรับตัว Groza EVO ตัวนี้นั่นเองเนาะ โอเคแล้วก็ใน patch นี้เนี่ยเจ้าตัวลูกซอง EVO นะครับผมลูกซองควง EVO ก็ไม่ได้มาเป็นตู้ EVO ไปนั่นเองเนาะแล้วก็ผมก็เลยคิดว่าชุดที่เราจะมารีวิวกันในคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นตู้ EVO ถัดไปอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่อะไรก่อนดี เรามาเริ่มดูกันที่พิมพ์เขียวแล้วก็เรียงไปทีละชุดกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะน่าสนใจสักแค่ไหนนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว พิมพ์เขียวเลยนะครับผมมันก็จะเหมือนกับลักษณะเหมือนกับหน้ากากยักษ์อะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวชุดที่คาดว่าจะแพงที่สุดนะครับผมไม่คาดว่าหรอกมันน่าจะแพงที่สุดแหละตัวนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ก็คือ จะมีไฟนะครับจะมีไฟออกจากหน้าของตัวยักษ์ที่อยู่ด้านหลังของเสื้อนั่นเองแล้วก็ตัวกางเกงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวหมวกเนี่ยเหมือนจะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนะก็เป็นเอฟเฟกต์ที่น่าจะเยอะกว่าชาวบ้านด้วยเนาะตัวนี้เอฟเฟกต์ก็จะเป็นไฟออกมาจากตรงที่คาดเลยนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้มันเหมือนกับอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นลายหน้าเลยลายหน้าจะดูแบบออกแนวดุๆหน่อยนะครับแล้วตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวสีที่ใช้พิมพ์เขียวรองลงมานะครับจาก สีทองเมื่อกี้นั่นเองเนาะเอฟเฟกต์ก็จะน้อยลงมาด้วยนั่นเองเอฟเฟกต์ตัวตรงรูปปั้นยักษ์เนี่ยก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์น้อยลงเป็นไฟน้อยลงนั่นเองนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นกางเกงแล้วก็รองเท้าจะแยกได้ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ทรงผมก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟสีฟ้านั่นเองเนาะนี่เอฟเฟกต์ก็จะเหมือนกับตัวสีทองเลยเนาะแต่ว่าตัวด้านหลังของที่เป็นรูปยักษ์เนี่ยมันก็จะเอฟเฟกต์น้อยกว่านะครับน้อยกว่าตัวสีทองนั่นเองเนาะก็เป็นสีม่วงประมาณนี้เลยแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับผมสีฟ้าก็มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวไฟเนี่ยลักษณะเหมือนกับจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกับตัวสีม่วงเลยคือเท่าๆกันเลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์อื่นๆก็จะเป็นเหมือนประมาณนี้เลยนะครับ คือธีมสีฟ้าเนี่ยมันจะมีการตัดของสีส้มเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นสีส้มฟ้าซึ่งสีค่อนข้างที่จะแบบดูลงตัวพอสมควรเลยนะครับเหมือนว่าตรงที่คาดมันอาจจะเป็นแบบคาดอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ตรงลายหน้าก็จะเป็นตาสีแดงแบบนี้เลยคือสีมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วตัวนี้นะครับผมเป็นสีที่ผมค่อนข้างที่จะแบบ ตะลึงใจแบบกังวลใจว่ามันแบบมันจะใช่สีที่ถูกที่สุดจริงๆเหรอเพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์มันเนี่ยน้อยกว่าเพื่อนแต่สีมันสวยกว่าเพื่อนเลยผมคิดว่านะในส่วนตัวของผม นะครับก็ดูจากลักษณะของเอฟเฟกต์แล้วนะครับผมคือเอฟเฟกต์มันน้อยที่สุดซึ่งมันก็คาดการณ์ได้เลยว่าอาจจะเป็นตัวที่ใช้พิมพ์เขียวน้อยที่สุดหรือว่าสีที่ถูกที่สุดนั่นเองแต่ว่าสีมันแบบสีชุดมันเท่มันเป็นขาวดำแดงซึ่งเป็นสีที่มันแบบ OG อ่ะสีมันเป็นสี OG ซึ่งมันสวยมากๆเลยนะครับผมนะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของตัวผู้หญิงกันบ้างเนาะก็เอฟเฟกต์ตอนใส่ตัวเสื้อสีทองก็จะเป็นแบบนี้เลยคือเอฟเฟกต์มันจะเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมจะเยอะกว่าแบบชุดสีอื่นๆมากๆเลยนะครับสำหรับตัวสีทองนั่นเองเนาะอ่ะเวลาใส่ชุดตัวผู้หญิงก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยถ้าได้ยินเสียงหมาเห่าก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะนะหมามันกัดกันตอนเช้าประมาณนี้แหละนะครับนะโอเคก็เป็นแบบนี้เลยในส่วนของลายหน้าที่เอามาใส่ในตัวผู้หญิงนั่นเองเนาะเวลาใส่รวมๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยตัวนี้ก็เป็นสีม่วงนะครับผมที่บอกว่าจะเป็นใช้พิมพ์เขียวรองลงมาจากสีทองนั่นเองนะครับ ก็เรียงตามนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับไฟที่ออกมาจากรูปปั้นยักษ์นั่นเองเนาะ นี่กางเกงก็เป็นแบบนี้เลยคือกางเกงเนี่ยมันจะเหมือนกับติดกับเสื้อด้านบนลงมาด้วยนะครับผมใส่แยกน่าจะไม่สวยนะครับแต่ว่าตัวเสื้อเนี่ยใส่แยกผมว่าน่าจะสวยอยู่เนาะ ถามว่าเซตนี้เนี่ยใส่อะไรแยกแล้วสวยบ้างเหรอ ผมว่าทรงผมเนี่ยสำหรับตัวผู้หญิงเวลาใส่ก็ถือว่าได้อยู่นะแต่พอใส่กับตัวผู้ชายเนี่ยมันดูแบบ มันไม่เหมาะอ่ะมันไม่เหมาะกับตัวผู้ชายสำหรับทรงผมนะครับลายหน้าไม่รู้ว่าใส่แยกเนี่ยจะสวยหรือเปล่าแต่ผมว่า ผมจะเอา3สีเลยนะผมจะเอาสีทองสีฟ้านะครับสีฟ้าแล้วก็สีที่ถูกที่สุดเนาะแล้วก็ในส่วนของสีม่วงเนี่ยเราค่อยวนกลับมาสุ่มกันอีกรอบในตอนที่มันกลับมาอีกรอบนึงนั่นเองนะครับเพราะว่ามันสวยจริงๆนะท่านผู้ชมสีมันสวยจริงๆเวลาแบบใส่รวมๆนะแต่ผมว่าตอนใส่แยกเนี่ยมันน่าจะไม่เท่าไหร่เนาะน่าจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าใส่รวมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสีไหนคือมันแบบมีเอกลักษณ์ของมันแล้วก็สวยทุกสีจริงๆนะครับตัวนี้ก็เป็นสีที่คาดว่าจะใช้พิมพ์เขียวน้อยที่สุดในมุมมองของตัวผู้หญิงเลยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของชุดนั่นเองเนาะโอเคก็นั่นแหละตามที่บอกไปนะครับผมน่าจะเรียงตามนี้ถ้าไม่มีการสลับเกิดขึ้นเนาะเพราะว่าอันนี้คือการเรียงจาก ยังไงอะเรียงจากเอฟเฟกต์ของชุดนั่นเองนะครับก็คือสีทองเนี่ยเอฟเฟกต์จะเยอะในส่วนของตัวด้านหลังของเสื้อที่ออกมาจากรูปปั้นยักษ์คือจะเยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงที่คาดผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวสีที่รองลงมาเป็นสีม่วงกับสีฟ้าเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงคาดเหมือนกันนะครับผมเป็นไฟเหมือนกันตามสีที่เปลี่ยนไปนั่นเองแล้วก็รูปปั้นยักษ์ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์น้อยลงมาก็คือเป็นแค่ไฟเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวที่สีที่ใช้เป็นเขียวน้อยที่สุดเนี่ยมันจะเป็น เอฟเฟกต์ที่เป็นแบบว่าเรืองแสงนะครับจะไม่มีไฟออกมาจากตัวหน้ากากยักษ์ทางด้านหลังนั่นเองนะครับก็จะน่าจะเรียงได้ตามประมาณนี้นะครับผมถ้าเรียงตามเอฟเฟกต์นะถ้าไม่มีการผิดพลาดอะไรก็น่าจะเรียงตามนี้นะครับผมถ้าไม่ได้มีการแบบสลับกันเกิดขึ้นนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราไป พูดถึงเรื่องกิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันมากดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรที่มันน่าสนใจในตอนนี้กันบ้างเนาะ สำหรับการเติมครบตัวนี้นะครับผมจะไม่แจกนะแต่ว่าเราจะแจกเป็นสีขั้นสูงแทนในคลิปนี้นั่นเองเพราะว่าสีขั้นสูงมันเพิ่งเปลี่ยนมานั่นเองเนาะก็ใครยังไม่ได้เปิดก็อยากให้เปิดนั่นเองนะครับเพราะว่ามันคุ้มจริงมันคุ้มจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะเติมให้เลยเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมเติมครบรับฟรีนั่นเองเป็นการ collab ย่อยนะครับผมตัวนี้เป็นการ collab ย่อยกับ AAA ซึ่งเป็นเกี่ยวกับ สมาคมมวยปล้ำอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผมนะก็มีตัวนี้เข้ามานะครับผมเป็น กล้ามแชมเปี้ยนนะครับผมมีเข็มขัดแชมเปี้ยนให้ด้วยนั่นเองนะครับผมตัวรอยสักก็เป็นรอยสักเหมือนกับตัวเรมิสเตริโอนะครับผมที่เป็นนักมวยปล้ำชื่อดังนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยเป็นการเติมครบ99เพชรแล้วก็299เพชรนะครับผมเติมได้ถึงวันที่ 4นะครับผมวันที่4เดือน3นั่นเองนะครับผมน่าจะใช่นะครับผมน่าจะไม่ใช่วันที่3เดือน4นะครับผมนะ เออใช่รถทำไมมันสลับกันอ่ะมันเป็น0304เหรอเฮ้ยทำไมมันเป็น0304มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัว0403เหรอน่าจะสลับวันที่น่าจะสลับกันนะครับผมเขาบอกว่าเติมได้ถึง4มีนาเลยนั่นเองนะครับผมแต่วันที่ด้านล่างน่าจะสลับกันเนาะ โอเคนะครับผมแล้วก็ สำหรับตัวสีขั้นสูงนะครับผมตอนนี้ก็เปิดให้ซื้อแล้วนะครับผมเป็นตัวนี้เลยเป็น1มีนาถึง31มีนาคมนะครับผมตัวนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้ pre-order ก็เปิดในราคา450เพชรนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกสีขั้นสูงหรือว่าแจก450เพชรนั่นเองนะครับผมคือใครที่ไม่ได้ รางวัลจากผมไปก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าเติมตอนนี้มันคุ้มอยู่แล้วนะครับผมคุณจะได้เป็นการเปิดสีขั้นสูงด้วยแล้วคุณก็จะได้กิจกรรมเติมครบรับฟรีด้วยก็คือจะได้ของรางวัลแบบนี้ด้วยคือแบบเติมแล้วก็จะคุ้มมากๆเลยได้ของรางวัลแบบ2ต่อเลยนั่นเองนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมของที่ซีซั่นสูงก็สามารถดูได้ตามนี้เลยซีซั่นนี้ไม่มีท่านะครับผมซีซั่นนี้ไม่มีท่าแล้วก็ซีซั่นหน้าเนี่ยเหมือนว่าจะไม่มีท่าด้วยนะเพราะว่า ท่าเสือเนี่ยมันถูกเอาออกมาจากตัวซีซั่นสูงซีซั่นของเดือนหน้านะครับผมมันถูกเอาออกมานั่นเองเนาะแล้วก็ ตอนนี้นะครับผมจะมีเป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งล่ะ มีเป็นตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อตัวนี้ก็เอามาขายนะครับผมในรอบที่เท่าไหร่น่าจะเป็นรอบที่2หรือว่ารอบที่3นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็น คอรินเทียนนะครับผมคอรินเทียนตัวนี้ก็เป็นเสื้อของทีมแชมป์ นะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นทีมแชมป์ของรายการ Free Fire World Series ปี 2019 นะครับผมปี 2019 ถ้าจำไม่ผิดน่าจะจัดที่บราซิลนะครับผมเป็นเสื้อของทีมแชมป์เป็นเสื้อลิขสิทธิ์นั่นเองครับผมก็เป็นเสื้อลายแบบนี้เลยเป็นเสื้อของลายทีมแชมป์นั่นเองเนาะก็เหมือนกับตัวของเสื้อ Phoenix Force นั่นแหละนะครับผมก็เป็นของเสื้อทีมอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมก็มาขายในราคา299เพชรเขาบอกว่าโอกาสสุดท้ายก่อนจะเป็นของ rare นะครับผมไม่รู้ว่าจะ rare จริงๆหรือเปล่าแต่พูดขนาดนี้แล้วก็น่าจะ rare แหละนะครับผมนะวันที่2ถึงวันที่8นะครับผมก็มาซื้อกันได้เลยซื้อสะสมประดับคลังกันไว้ก็ได้ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ในส่วนของกติกาการแจกสินค้าสูงของเราในวันนี้นะครับผมก็คือว่า ให้คอมเมนต์นะครับผมเกี่ยวกับความคิดเห็นไม่มีผิดถูกนะครับว่าชอบสีไหนของการ อัปเดตมาในส่วนของตัวชุด EVO ใหม่ที่ผมได้รีวิวไว้ในคลิปนี้นั่นเองนะครับโอเคก็คอมเมนต์คำตอบความคิดเห็นนะครับผม UID ชื่อ Facebook แล้วก็ชื่อตัวละครคอมเมนต์ให้ครบไม่งั้นผมจะไม่แจกนะครับผมถึงคุณได้ไปคุณคอมเมนต์ไม่ครบคุณก็ถือว่าพลาดไปเลยนะครับเพราะว่ากติกาเนี่ยมันไม่มีถูกผิดอยู่แล้วในส่วนของการคำตอบนั่นเองนะครับนะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู